สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมแปลง แปลงผักคื่นไส้นะคะเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี้คือผักคื่นไส้ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะว่าการปลูกผักคื่นไส้นั้นเราปลูกแปลงนี้นะคะแปลงนี้นะที่เห็นอยู่นี้เราปลูกตั้งแต่เดือน เดือนธันวาคมนะคะเพื่อนๆปลูกตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะงามมากเลยผักคื่นไส้ ธันวาเดือนธันวามกรา กุมภานะคะ มกราละ ปลูกผักคื่นไส้นะคะเดี๋ยวพาชมนะคะเพื่อนๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพาชม นี่ผักคื่นไส้นะคะ ผักคื่นไส้ทั้งนั้นเลย ที่เห็นอยู่นี้นะคะ การตัดนะคะ การตัดแล้วก็ตัดขายนะเพื่อนๆเนาะ นี่เราตัดขายนะคะ ตัดขายก็เห็นไหม ตัดใบนะคะตัดใบเลย ตัดใบนะคะนี่ตัดใบ ตัดขายแล้วก็ให้งอกออกมาใหม่นะคะ แต่บางเจ้าเขาก็ให้ขุดทั้งต้นเลยแต่อันนี้เราตัดใบ นะคะ ตัดใบ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ ดูนะคะผักคื่นไส้ทั้งนั้นเลย โน่นโน่นเลยยาวไปโน่นเลยเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ ผักคื่นไส้เราเป็นไงบ้างสวยไหม ค่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้เพื่อนๆดู นะคะดูด้านนี้นะคะผักคื่นไส้ ทั้งแปลงเลยเพื่อนๆ ปลูกตั้งแต่เดือนธันวามกรานะคะประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เดือนกว่าๆเราก็ได้ผักคื่นไส้แบบนี้เลย สวยนะคะเพื่อนๆ เป็นกอเลยนะคะ กอสวยมากเลยนะคะ ก่อนปลูกเรารองก้นหลุมรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตรสิบห้านะคะเพื่อนๆหลังจากที่ติดแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าต่ออีก ต้นนี้สวยมากเลยอะ่ะ ต้นอวบสวยจริงๆเพื่อนๆนะคะนี่เป็นผักคื่นไส้ในสวนของเรานะคะ ลองปลูกดูนะคะเพื่อนๆลองปลูกดู การเพาะนี่ก็ใช้ใช้นานเวลานานหน่อยแต่เราใช้วิธี ซื้อเข้ามาเลยนะคะ เอฟ มาเลย นะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะผักคื่นไส้ ทำอาหารได้หลายอย่างเลย นะคะ สวยใช่ไหมคะเป็นไงบ้าง นอน เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆผักคื่นไส้เรา ลองปลูกดูนะคะ ปลูกไม่ยากเลยนะคะ ผักคื่นไส้ในแปลงผักคื่นไส้ทั้งนั้นเลยที่เห็นอยู่เนี่ย นะคะ ลองดูนะ เป็นแถวยาวเนี่ย โน่นใช่ทั้งนั้นเลย ยาวเลยนะเพื่อนๆ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ